ให้ดูตรงนี้ครับ วัดแขกนะ วัดแขกอยู่โซนนู้น แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนู้นเป็นโรงแรมนารายณ์นะ ร้านอยู่ตรงนี้ครับ เปิด สิบโมงเช้าถึง สิบโมงค่ำก็คือ สี่ทุ่มนั่นเองนะ Ghignoni First Gelato Champion dell'Italia นะครับ ก็มีเขามีอะไรบ้างเนี่ยมาดูกัน มี หกสิบเก้า แปดสิบเก้า เซตก็คือกาแฟกับขนมปังเนี่ยหกสิบเก้า บาทนะครับ เค้กกับขนมอ่าเค้กกับกาแฟเนี่ย แปดสิบเก้า บาทนะ มีอะไรอีกนะ เรามาดูกันนะครับ มี lunch นี่อาหารเที่ยงนะครับ อีก เก้าสิบเก้า บาทเอง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะครับ มีข้าวหมูทอดจิ้มแจ่ว ข้าวคั่วกลิ้งหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ สุกี้น้ำหมู สุกี้แห้งหมู ผัดซีอิ๊วหมูนะครับ แถม โอ้แถมเจลาโต้เชอร์เบตนะครับ มีรสเลมอน สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่นะครับ ถ้าเพิ่มไทยโซดาน้ำเขียวน้ำแดงเนี่ย อีก สามสิบ บาทเนี่ย ร้านนี้นะครับ GHIGNOni นะครับ อันนี้เป็นเมนูนะครับ แล้วก็โอ้เบเกอรี่เนี่ย หลังหกโมงเย็นถ้ามาซื้อเบเกอรี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พนักงานออฟฟิศที่อยู่สีลมสุรวงศ์โชว์บัตรพนักงานนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มีเมนู lunch นะ แล้วตรงนี้เป็นอะไร อ๋อ ราคานะครับ ของไอศครีม เดี๋ยวเราไปดูในร้านกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านนี้มีกาแฟนะ กาแฟมีเครื่องดื่มนะครับนะแล้วก็มีอาหารด้วยนะ ร้านนี้มีอาหารเที่ยงด้วยนะครับ อาหารเที่ยงอาหารเย็นมีขาย เปิด สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มนะครับ gelato วันนี้นะครับ นี่เชอร์เบตเลมอน classic passion fruit with chocolate นะครับคลาสสิกอันนี้เป็น milk chocolate นะครับ แล้วก็พรีเมียม hazelnut นะพรีเมียมตัวนี้เป็นพิตาชิโอนะครับพรีเมียมชีสเค้กโอ้อันนี้น่ากินนะแล้วก็พรีเมียมตัวนี้เป็นมัทฉะแล้วก็พรีเมียมตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยมัสคาโพนชีสนะครับ ตัวนี้เป็นธรรมดาไม่ใช่พรีเมียมนะคลาสสิกนูเทลล่าเอออันนี้ก็น่ากินคลาสสิกวานิลานะครับ คลาสสิกช็อกโกแลตนะครับ classic coffee classic โยเกิร์ต classic Oreo โอ้โหนี่ Oreo เป็นอันๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นราสเบอร์รี่ โอ้ยสีสวยมากๆ แล้วก็เชอร์เบตนี้เป็นราสเบอร์รี่กับเชอร์เบตสตรอเบอรี่นะครับ น่ากินมากๆ